สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ความจริง นะถ้าไม่มีประโยชน์เนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องพูดนะเราจะพูดแต่ความจริงที่มีประโยชน์อันนี้สำคัญนะเพราะว่าผมเห็นสมัยนี้นะ ถ้าพูดถึงความจริงนะโอ้โหมองไปทางไหนเนี่ย ความเสื่อมมันเยอะนะ มองไปทางไหนก็เห็นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน มองไปทางไหนก็เห็นเรื่องของการผิดศีลผิดธรรมนะ คนที่รักษาศีลห้าจริงๆนะรักษาศีลห้านะครับอย่าง คนที่รู้เข้าใจเนี่ยน้อยนะส่วนมากก็ จะ ไหลไปตามกระแสของโลกนะความโลภความโกรธความหลงนะใน ชีวิตประจำวันนะไปตาม ระบบทุนนิยมนะบริโภคนิยมนะส่วนใหญ่ก็จะไหลไปกับการกินเที่ยวเล่นนะอวดโชว์กันในสื่อสังคมออนไลน์อันนี้คือสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับ น้อยนักนะที่จะเป็นบุคคลที่นำศีลธรรม นะมาใช้ชีวิตประจำวันโดยเฉพาะเรื่องของการฝึกสติปัฏฐานสี่ เพราะฉะนั้นใครที่ฝึกสติปัฏฐานสี่อยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยถือว่าท่านเป็นคนส่วนน้อยนะแต่เป็นคนส่วนน้อยที่มีคุณภาพมากๆนะเป็นคนส่วนน้อย ที่มาถูกทางแล้วมากๆนะเป็นคนที่ เรียกว่าใช้เวลาอยู่กับโลกมนุษย์เนี่ยไม่เสียเปล่านะมันผู้ที่เจริญสติปัฏฐานสี่นะการฝึกสติในกาย สติในเวทนาสติในจิตสติในธรรมนะเคลื่อนไหวปากพูดหันซ้ายหันขวาก้มหน้าเงยหน้าเนี่ยรู้ตัวอยู่ เห็นอิริยาบถเก่าดับเห็นอิริยาบถใหม่เกิดขึ้นเห็นอิริยาบถใหม่ที่เกิดดับเห็นอิริยาบถใหม่ที่กว่าที่เกิดขึ้นนะ เห็นจิตเปลี่ยนแปลงนะจิตดีจิตร้ายนะความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นะครับแล้วก็เรื่องของ กุศลอกุศลที่ประกอบอยู่ในจิตนะเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับตลอดเวลาเนี่ย นั่นแหละครับเป็นการเจริญสติปัฏฐานสี่ที่ถูกต้องแล้วในชีวิตประจำวัน ถือว่าท่านเป็นคนมีคุณภาพนะถึงแม้จะเป็นคนส่วนน้อยนะเพราะว่าความทุกข์ในใจของท่านเนี่ยจะทุเลาไปได้เยอะ นะถ้ายังไม่สามารถจะละประหารกิเลสสังโยชน์ได้เนี่ยความทุกข์ในใจของคนที่เจริญสติปัฏฐานสี่แบบนี้นะก็สามารถที่จะระงับนะครับบาปอกุศล ที่เกิดขึ้นทางกายวาจาใจได้เยอะทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่เจริญสติปัฏฐานสี่นี่แหละ นะเขาก็จะรู้ความจริงแล้วเขาก็จะรู้จักพูดนะเขาจะพูดเฉพาะความจริงที่มันมีประโยชน์ เขาไม่จำเป็นต้องพูดความจริงทุกเรื่องนะ เพราะว่าโอ้ถ้าพูดถึงความจริงทุกเรื่องเนี่ยโอ้โห วันนี้ความจริงที่ไม่มีประโยชน์เยอะแยะไปหมดเลยนะ เห็นคนไม่ดีเห็นคนชั่วเห็นคนร้ายเนี่ยถ้าพูดนะก็เหมือนคนขี้บ่นบ่นเช้าบ่นเย็นบ่นกลางวัน นะเห็นสิ่งที่บางทีคนในครอบครัวคนใกล้ตัวบุตรหลานอย่างนี้นะทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ดีเนี่ยนะถ้าพูดทุกเรื่องเนี่ยสงสัย นะพูดตั้งแต่เช้านะยันเย็นเนี่ยนะก็ไม่จบอ่ะเราถึงเห็นนะบางบ้านนี่ไง ก็กลายเป็นว่าผู้ปกครองพ่อแม่เนี่ยขี้บ่นนะบ่นลูกตั้งแต่เช้ายันเย็นนะกลับมาจากเรียนก็บ่นต่อนะสามีก็บ่นภรรยาภรรยาก็บ่นสามีนะบ่นถึงเรื่องราวความทุกข์ร้อนในใจบ่นถึงเรื่องราวความไม่ดีไม่งามในสังคมนะบ่นไปหมดทุกเรื่องอ่ะแต่มันไม่เกิดปัญญาเพราะการบ่นมันก็คือการระบายความทุกข์ความร้อนความสับสนในชีวิตออกมามันไม่ได้เป็นการพูดแล้วเกิดคติข้อคิด มันไม่ได้เป็นการพูดแล้วเกิดอุทาหรณ์นะก็เรียกว่าสิ่งที่สอนใจตนเองและผู้อื่น นะเพราะฉะนั้นการพูดแบบนี้ ก็เรียกว่าการพูดที่ไม่มีประโยชน์ถึงแม้สิ่งนั้นเป็นจริงนะที่เราเห็นข่าวในสังคมเยอะแยะไปหมดอ่ะนะไอ้นั่นทุจริตไอ้นี่โกงนะไอ้นั่นโกหกนะไอ้นั่นหลอกลวงข่าวชาวบ้านข่าวซุบซิบนะเต็มสังคมเลยโดยเฉพาะดารา นะคนนั้น นอกใจคนนี้คนนี้มีโลกหลายใบนะคนนี้ไปโกงคนนั้นนะคนนี้ไปทำนู่นนี่นั่นน่ะนะโดยเฉพาะข่าวดาราเนี่ยเป็นข่าวที่แต่ว่าจริงไหมมันก็มีจริงผสมไม่จริงนะแต่ว่าความจริงนั้นมีประโยชน์ไหมถ้าเราเพียงรับทราบอ่ะเราก็บอกอ๋อเป็นเรื่องธรรมดานะโลกของปุถุชนก็เป็นธรรมดาของคนผิดศีล ดาราคนนี้จะไปเป็นชู้คนนั้นดาราคนนี้จะมีกิ๊กกับคนนั้นดาราคนนี้จะมีโลกหลายใบนะดาราคนนี้จะโกงเงินคนนั้นดาราคนนี้จะหลอกลวงล่อลวงคนนั้นน่ะนะถ้าเราฟังข่าวปุ๊บมันก็เหมือนเป็นอุทาหรณ์ขึ้นมาในใจเราอ๋อเป็นธรรมดาของโลกนะโลกของปุถุชน นะใครจะเป็นดาราจะหล่อจะสวยจะเด่นจะดังเนี่ย นะแต่ส่วนใหญ่ก็ศีลไม่บริสุทธิ์นะเราจึงพึงระมัดระวังนะว่าอย่าไปเชื่อคนที่เปลือกอย่าไปมองคนที่เปลือกว่าคนนี้หน้าตาดีน่าเชื่อถือหล่อสวยฐานะดีตระกูลดีอย่างเงี้ยมันเชื่อไม่ได้นะ เพราะว่าคนเราเนี่ยมันไม่มีเครื่องหมายมาประติดอยู่ที่ศีรษะนะว่าคนนี้มีศีลมีธรรมนะดีหรือไม่ดีบางทีคนเด่นดังเนี่ยกลับกลายเป็นคนชั่วก็มีเป็นคนร้ายก็มี บางทีคนธรรมดาสามัญเนี่ย นะเป็นคนดีก็มีนะที่เราเห็นข่าวไหมบางทีนะโอ้ยคน ยากคนจนน่ะนะบางคนเป็นแท็กซี่บางคนเป็นสามล้อถีบอ่ะ เจอเงินหล่นอยู่นะของชาวต่างชาติก็ดีคนไทยก็ดีหลายหมื่นหลายแสนเขาไม่เอานะเขาไปคืนด้วยนะเนี่ยคนดีก็มีนะไม่ได้เป็นคนเด่นคนดังอะไรเลยนะ แต่ที่ข่าวออกมาโอ้ยคนเด่นคนดังคนหล่อคนสวยคนมีตระกูลเนี่ยโอ้โหเปิดโปงออกมานี่เป็นคนชั่วคนร้ายคนสกปรกคบไม่ได้นะคน ขี้โกหกคนโกงนะคน ล่อลวงหลอกลวงอ่ะเห็นไหมเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยถ้าเราจะดูข่าวเงี้ยมันมีเต็มฟีดไปหมดเลยนะในสื่อสังคมออนไลน์อ่ะ ถ้าเราดูทั้งวันก็ได้นะดูไปก็หมายว่ามันเกิดประโยชน์ไหม ถ้าดูเพื่อจะซุบซิบเอาไปคุยต่อเพื่อจะนินทาอย่างนี้ต่อมันไม่มีประโยชน์ นะถ้าเกิดว่าเราดูเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะสอนใจตนเองสอนคนใกล้ตัว ยกเป็นอุทาหรณ์นะว่าเราไปนอกสังคมเนี่ยอย่าไปมองคนที่เปลือกนะ อย่าไปประมาทชีวิตนะอย่าไปเชื่อคนง่ายนะเพราะว่าคนในสังคมอ่ะ ดูที่เปลือกไม่ได้ดูที่รูปร่างหน้าตาการแต่งตัวไม่ได้นะดูที่ชื่อเสียงความเด่นดังก็ไม่ได้นะ เพราะคนเรามีศีลมีธรรมเนี่ยมันเป็นส่วนน้อยนะคนที่รู้จักเจริญสติภาวนาเจริญสติปัฏฐานสี่มันส่วนน้อยนะ มันพึงระมัดระวังเวลาข้างนอกเนี่ยจะทำการงานจะไปไหนมาไหนเนี่ยนะครับพยายามให้มีสติมีความระมัดระวังตัวนะอย่าเชื่ออะไรง่าย นะอย่าหลงอะไรง่ายๆนะอย่างเงี้ยถ้าเรายกเป็นอุทาหรณ์ก็เกิดประโยชน์ นะถ้าเกิดว่าเราดูไปนินทาไปด้วยความเมามันคนนี้เป็นชั่วคนนั้นคนนั้นนี่หักหลังคนนี้อะไร108อ่ะเราจะเสียเวลาวันๆเยอะมากนะเพราะความจริงเหล่านี้มันไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตเรา นะเพราะว่ามันไม่สามารถยกเป็นอุทาหรณ์เป็นข้อคิดเตือนใจได้แต่เกิดใครดูข่าวเหล่านี้นะมันไม่ต้องดูจนจบหรอกนะบางทีดูข่าวอะ เช่นข่าวเช้าข่าวเที่ยงพอเราเห็นข่าวปุ๊บเขาพูดถึงนี้เขาโกงกันเขาหลอกกันเรารู้แล้วอ๋อเราก็ บอกว่าสังคมเป็นเช่นนี้แหละนะเราก็เตือนตัวเราเองเตือนคนใกล้ตัวเตือนคนในครอบครัวเตือนลูกหลาน เราไปในสังคมก็พึงระมัดระวังนะอย่าเชื่อคนง่าย อย่าดูคนที่เปลือกอย่างเงี้ยลักษณะเราพูดแบบสั้นๆตรงประเด็นนะยกอุทาหรณ์อย่างเงี้ยอันนี้เราพูดได้ ก็แล้วความจริงที่มีประโยชน์เนี่ยคนพูด นะถ้าเกิดความจริงไม่มีประโยชน์ก็อย่าไปพูดเลย บางทีไปบ่นสามีบ่นภรรยาบ่นลูกหลานบ่นตั้งแต่เช้านะกลางวันเย็นอย่างเงี้ยลูกหลานก็เบื่อเอือมนะเขาจะบอกว่าเราเป็นผู้ใหญ่ที่ขี้บ่น ไม่อยากอยู่บ้านเบื่อไม่อยากฟังไม่อยากอยู่ใกล้อย่างเงี้ยเห็นไหมความจริงนั้นมันไม่เกิดประโยชน์ไงเพราะฉะนั้นความจริงที่พูดมันควรจะมีประโยชน์ เหมือนกัน แต่ว่าธรรมะมีประโยชน์ไหมมีทำไมผมถึงเลือกพูดธรรมะนะวันละคลิป2คลิปนะทำมาต่อเนื่อง อันประการที่1นะเป็นช่องผมเองนะแปลว่าผมไม่ได้ไปบังคับใครมาฟังนะ ผมก็พูดออกไปเป็นสาธารณะใครที่มาฟังเราได้ประโยชน์ก็เอาประโยชน์ไปนะใครที่ฟังรู้สึกว่าโอ้คนนี้ไม่ได้ประโยชน์เลยไม่ตรงกับจริตฉันก็กดข้ามไปเลยนะเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดผมมองว่ามันมีประโยชน์เป็นข้อคิดนะเตือนสติ กับคน ทุกรุ่นนะทุกเพศทุกวัยพูดง่ายๆนะเด็กนักเรียนนะก็ได้ คนทำงานเพิ่งสร้างครอบครัวก็ได้นะคนมีครอบครัวก็ได้นะผู้สูงวัยก็ได้นะเพราะธรรมะเนี่ยมันไม่จำกัดกาลเวลานะแล้วก็ใช้ได้กับบุคคล ทุกประเภทนะเพราะว่าธรรมะนี่เป็นเรื่องจริงในชีวิตประจำวัน เกิดขึ้นกับจิตใจของคนทุกคนมันจิตใจของคนทุกคนถ้ามีธรรมะนะอยู่ในจิตใจแล้วนะก็จะทุเลาความทุกข์ความร้อน นะก็สามารถทำให้ดำเนินชีวิตน่ะอยู่กับความเป็นโลกที่เราเป็นอยู่น่ะอย่างถูกต้อง ความเจริญรุ่งเรืองก็จะตามมาชีวิตก็จะประกอบด้วยมงคลแต่ถ้าเกิดว่าเรา ใช้ชีวิตแบบไม่มีธรรมะเลยนะชีวิตเราก็พบกับสิ่งที่เรียกว่าอัปมงคลไม่เป็นมงคลชีวิตอ่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าเราทำอะไรไปเหมาะสมเหมาะควรหรือไม่นะอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานานะมันสิ่งนี้จึงมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าถ้าเราจะพูดความจริง ความจริงนั้นต้องมีประโยชน์กับตัวเองและผู้อื่น นะก็อย่างที่ผมพูดในช่องผมเนี่ยนะ ก็คือผมมองเลยว่ามันเป็นประโยชน์กับตนเองนะเพราะว่า ผมให้สิ่งที่เป็นความจริงนะที่เป็นความรู้ในการดำเนินชีวิตนะครับตามทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8เนี่ยผมมองว่าสิ่งนี้มีประโยชน์นะส่วนผู้ฟังก็ไปคัดเอาว่าฟังสิ่งที่ผมพูดเล่าไปแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้จริงไหมในชีวิตประจำวันได้ข้อคิดอะไรไหมอุทาหรณ์ไหมถ้าได้ก็ฟังนะถ้าไม่ได้ก็กดข้ามไปนะเพราะว่าอาจจะจริตไม่ตรงกัน แต่ความเป็นกัลยาณมิตรเนี่ยมีเสมอความมุ่งมั่นปรารถนาดีต่อกันมีเสมอ แต่จริตบางทีอาจจะไม่ตรงกันคือฟังแล้วมันไม่โดนใจอ่ะพูดง่ายๆคือบางคนอาจจะถูกจริตกับ บางที่บางสำนักบางบุคคลฟังแล้วโดนใจถูกใจ นะแต่ว่าบางคนก็ฟังนะ บางสำนักพูดก็ไม่ถูกใจไม่ตรงใจ เขาเรียกว่าจริตนิสัยนะบุญพาวาสนาส่งมาพบเจอกันด้วยนะแต่ว่าด้วยความเป็นกัลยาณมิตรเนี่ยความมุ่งหวังดีปรารถนาดีมีต่อกันเสมอนะไม่เคยมุ่งร้ายปรารถนาร้ายนั่นแหละคือ เป้าประสงค์นะของช่องผมเพราะฉะนั้นเวลาผมจะ คิดวิเคราะห์พูดอะไรไปแล้วแต่นะผมจะพยายามไตร่ตรองกัน เพราะสิ่งที่ผมพูดไปแล้วนะสิ่งที่ผมมองเห็นในวิถีทางของโลกนะครับมันมีอะไรเกิดขึ้น นะแล้วความจริงที่ผมพูดไปเนี่ยมันมีประโยชน์หรือไม่ นะถ้ามีแม้แต่เล็กน้อยบางทีผมก็พูดเอาไว้แต่ว่าท่านจะต้องไปพิจารณาไตร่ตรองเองก่อนด้วยนะใช้สติปัญญาของตัวเองด้วยนะอย่ามาเชื่อผมทั้งหมดฟังพิจารณาใคร่ครวญก่อนแล้วค่อยเชื่อแล้วนำสาระประโยชน์นั้นไปใช้นะครับแล้วเราสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ